ค่ะ เดินกลับ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ ตรงที่ยายปาเดินเนี่ยคือทางฟุตบาทคนเดินทางจักรยานอะไรเงี้ย แต่ทางข้างล่างก็คือทาง รถยนต์นะคะรถใหญ่ ข้างบนก็คือเป็นทางคนเดิน นะ ทางสะพานข้ามแม่น้ำ พยายามหลบนะ หลบกล้อง นะคะ คุณน่าแอคท่าอย่างก็ถ่ายรูปเลยยายปา บรรยากาศสวย พยายามรบรถนะพี่น้อง บางคนเขาก็หาว่าเราจะถ่ายเขานะบางคนเขาก็เออจะไม่ไม่ค่อยไอ้นี่นะพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านรอบแม่น้ำไปนะคะ รอบไปตลอดแนวเลยนะ ตรงที่ที่ยายปาเดินมาเนี่ยที่เห็นในหมู่บ้านนี่ก็คือเป็นทางเดินตลอดแนวเลยนะคะทางเดินตลอดแนว นะคะ ทางจักรยานก็จะอยู่ในเราไอ้ทางรถใหญ่ก็จะอยู่ในระหว่าง อ่า ช่วงตึกนะคะอยู่อยู่กลาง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 หมู่บ้านเนาะ